สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูตีนะครับในวิชา PBL นะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วก็คือพวกเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับวัตถุแต่ละชนิดไปว่าเขามีลักษณะการลอยตัวหรือการบินอย่างไรนะครับส่วนวันนี้จะมี2เรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องที่1นะครับ นี่เลยวิวัฒนาการของการบินของมนุษย์กับกลไกการทำงานของเครื่องบินนะครับส่วนเรื่องแรกนั้นวิวัฒนาการเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ อันแรกนั้นก็คือ จะเป็นบอลลูนนะครับในปีของ 1783 นะครับอันนี้ ชาวยุโรปเนี่ยเขาได้นำเป็นครั้งแรกได้นำบอลลูนลอย ครั้งแรกนะครับลอยได้นานถึง 25 นาทีนะครับ ส่วนในปีถัดมาก็คือปีคศ 1853 นะครับก็คือจอห์นเดลี่เนี่ยเขาเป็นวิศวกรชาวอังกฤษนะครับได้ คิดค้นเลยนะครับ เป็นเลียนแบบของปีกนกนะครับเขาจึงสร้างเครื่องร่อนขึ้นนะครับในปีนี้นะครับส่วนปีต่อมาก็คือในปี 1891 ถึง 96 นะครับ ชาวนี้เขาได้พยายาม พัฒนาของเดลี่เนี่ยในเป็นเครื่องร่อนให้ได้ใช้ ก็คือเป็นผ้าใบมายึดนะครับแล้วเขาก็ลองทดลองกับแนวดิ่งสูงนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาทดลองได้หลายพันครั้งจนในที่สุดเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุก็คือเสียชีวิตนะครับ ส่วนต่อไปในปีต่อมาก็คือคศ 1903 นะครับเป็นการบินที่แท้จริงก็คือเป็นประสบความสำเร็จและของพี่น้องตระกูลไรท์นะครับที่โด่งดังมากนะครับที่สามารถนำเครื่องบินขึ้นได้ประสบความสำเร็จ เป็นคนแรกนะครับ และในปีต่อมานะครับของฟิวชั่นแห่งชาวฝรั่งเศสคนเนี้ยก็คือสร้าง จากพี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยก็คือบินคราวนี้เขาสร้างได้สำเร็จและพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนในปีต่อมาก็คือปีคศ 1909 นะครับหลุยส์เบลเลียตชาวฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับเขาเริ่มคิดค้นมีชื่อเสียงของเขาคือบินจากฝรั่งเศสเนี่ยผ่านช่องแคบไปอังกฤษนะครับเป็นคนแรกนะครับ ส่วนปีถัดมาก็คือคศ 1911 นะครับ เดลิสกับ โฟเฟนเกรนเนี่ยนะครับชาวอเมริกันเขามีความคิด บินเปล่าเลยครับจอด เขาจึงประดิษฐ์เครื่องบินที่สามารถลงจอดในผิวน้ำได้นะครับและสามารถไปจอดบนดาดฟ้าของเรือได้เหมือนกันนะครับส่วนในปีต่อมาก็คือ 1912 นะครับ ก็คืออัลโฟเนี่ยเป็นชื่อสั้นๆของนักประดิษฐ์นะครับผู้ก่อตั้งเครื่องบินบริษัทของเขาเนี่ยเป็นรุ่นทรงประสิทธิภาพนะครับเพื่อใช้ในการฝึกบินและ การทางอากาศนะครับ ส่วนในปีต่อมาก็คือ 1913 นะครับ Farman F 40 Henry ก็นี้เป็นชื่อของรุ่นของเครื่องบินนะครับที่ใช้ในกองทัพในสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยนะครับ เครื่องบินรุ่นนี้นะครับกลายเป็นเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดเป็นเครื่องแรกของโลกนะครับ ส่วนและหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบินก็ได้พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบเรื่อยๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเร็ว แบบโดยสาร แบบการพาณิชย์ แบบเกษตรกร แบบวิจัย หรือขั้นว่าเป็นการของ ขั้นสงครามเลยนะครับ นี่ก็พัฒนาขึ้นมาโดยตลอด นะครับ และนี่ก็คือวิวัฒนาการของเครื่องบินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปก็คือกลไกการทำงานของเครื่องบินนะครับ นี่เลยมันจะมีรูปแบบของแต่ละชนิดมาให้พี่ๆดูนะครับ แต่ละอย่างภาษาอังกฤษเนี่ย เช่น propeller ก็คือใบพัดของการขับเคลื่อนไปข้างหน้าของเครื่องบินนะครับ ส่วน landing gear ก็คือชุดล้อนะครับข้างหลังไม่เป็นไรนะครับ และส่วน aileron ก็คือปีกเอียงนะครับ ซึ่งพี่ๆสามารถไปค้นคว้าได้เพิ่มเติมได้นะครับ และ flap flap นี่ก็คือเป็นส่วนช่วยพยุงขาขึ้นขาลงของเครื่องบินนะครับ และ elevator ก็คือแผ่นหางเพื่อยกระดับนะครับ ใช้เปลี่ยนระดับการบินนะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ rudder นะครับ ก็คือแผ่นหางที่ใช้ในการ หันซ้ายหรือหันขวา นะครับ ใช้ในการบังคับทิศทางนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือกลไกแบบคร่าวๆของเครื่องบินว่ามีอะไรบ้างนะครับ พี่ๆสามารถไปศึกษาหรือค้นคว้าเองได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ พัฒนาการกับกลไกการทำงานของเครื่องบิน และส่วนต่อไปก็คือการบ้านของเรานั่นเองนะครับ การบ้านของคุณครูนั้นก็คือคุณครูใช้พี่ๆนั้นสืบค้น ความรู้ในรูปแบบของไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ในหัวข้อของประวัติการบินในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ไทม์ไลน์นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะมีรูปแบบ ตัวอย่างคลิปถัดไปให้พี่ๆดูนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมพี่ๆนั้นสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลได้ไม่จำกัด นะครับ และนี่ก็คือ งาน PBL ชิ้นที่ 2 ของคุณครู และสัปดาห์หน้าไปพบกันใหม่ บ๊ายบาย
อันนี้จะเป็นคลิปต่อจากข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้เรียนกันไปก็คือที่ครูสั่งนั้นก็คือใบงานแบบไทม์ไลน์นะครับนี่ก็คือตัวอย่างไทม์ไลน์เดี๋ยวครูจะมา อธิบายนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับของพี่ๆป .5 นะครับ นี่ก็คือใบงานไทม์ไลน์อันดับแรกนั้นให้พี่ๆนั้นเขียนหัวข้อไปก่อนนะครับประวัติการบินในประเทศไทย นะครับนี่ก็จะเป็นเขียนดินสอไปก่อนนะครับทุกอย่างคือวาดดินสอไปก่อนแล้วเรามาค่อยตกแต่งระบายสีให้เรียบร้อย ส่วนการเขียนก็จะเป็นปากกานะครับ ส่วนใครลายมือไม่ดีอาจจะเป็นดินสอแล้วค่อยลงด้วยปากกานะครับเพราะฉะนั้นการวาดรูปลงด้วยดินสอทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาตกแต่งระบายสีส่วนตัวหนังสือก็เป็นปากกานะครับ มาดูตัวอย่างไทม์ไลน์นะครับ ก็คือเส้น นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เส้นที่ครูทำเป็นแบบนี้ ซึ่งเส้นจะไม่มีการต่อกัน โดยเส้นนั้นอาจจะเป็นเส้นตรง วงกลม หรือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นของไทม์ไลน์ก็คือจะเป็นเวลา เป็นวันที่ เป็นเดือนที่มาเกี่ยวข้องในการหาข้อมูล ซึ่งประวัตินั้นแน่นอนจะต้องมี วันที่อยู่แล้วกำกับนะครับ อย่างตัวอย่างของครูที่ครูให้มาคือนี่ อันแรกก็คือปี 1970 มีอะไรเขาทำอะไร พี่ๆก็เขียนค้นหามาว่าเขาทำอะไร และอันที่สองที่ครูเขียนก็คือ 1997 นั้นเขาทำอะไร หรือครูที่ครูเขียนมาก็คือปี 2000 นั้นเขาทำอะไร ซึ่งในข้อมูลนั้นอาจจะไม่ตรงกับปีนี้ก็ได้ เพราะว่าปีที่ครูเขียนมาคือครูเขียนตัวอย่างนะลูก ไม่ใช่ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นในข้อมูลอาจจะเป็นปีอื่นวันที่อื่น อันนี้ก็แล้วแต่ในการหาข้อมูลของเว็บใครเว็บมัน นะครับ ซึ่งถ้าทำเสร็จแล้วก็จะตกแต่งให้เรียบร้อย เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครบ นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นไทม์ไลน์ของแต่ละปีว่าประวัตินั้นเขาทำอะไรมานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง ใบงานแบบที่ 1 ที่พี่ๆถ้าพี่ๆชอบแบบนี้ก็ทำแบบครูก็ได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยระบายสีให้เรียบร้อย และจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็น แบบนี้ นี่อันนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะครับ แต่แค่ว่าจะไม่มีเส้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกันเลยประวัติการบินในประเทศไทย ทีนี้ตัวอย่างนี้ครูก็แบ่งมาเลยเป็นช่องๆก็คือตั้งแต่วันที่ตัวอย่างก็ 23 เดือน 4 ปี 2500 นะครับ ก็เขาทำอะไรพี่ๆก็เขียนลงมา หรือตัวอย่างวันที่ 7 เดือน 1 ปี 2509 เขาทำอะไร ก็ไปจนสิ้นสุดจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าปัจจุบันนี้มันกลายเป็นอะไรเป็นอะไรไปนะครับของการบินในประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันที่ก็เหมือนเดิมวันที่อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ ไม่ต้องเขียนตาม หนูไปดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ตว่าวันที่เนี่ยมันตรงกับวันอะไรเขาทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการบินในประเทศไทยแบบไทม์ไลน์หนูอาจจะชอบแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับพอทำเสร็จแล้วพี่ๆก็ตกแต่งเขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ PBL 2 นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นงานชิ้นที่ 2 ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นใบงานของไทม์ไลน์นะครับของพี่ๆชั้นป .5 นะครับ นี่ก็คือใบงานขอบคุณครับ